สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ วันนี้วัดทุ่งสกุลทองของเราได้เตรียมงาน เตรียมวิธีจัดการพื้นที่ ปรับวิสัยทัศน์ เทพื้น ลาด ปูนซีเมนต์รอบวิหาร เตรียมรอรับงานกฐินวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นี้นะครับผม อย่าลืมไปทำบุญร่วมกันนะครับ วันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นี้ ทางวัดทุ่งสกุลทองได้จัดเตรียมการปรับวิสัยทัศน์ ช่วงต่างๆ ถนนลาดยาง รอรับสายบุญทุก ภาคส่วน ที่จะเข้ามาเติมเต็มวัดทุ่งสกุลทองเรา อย่าลืมไปร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ งานนี้ยิ่งใหญ่ทั่วสารทิศหลั่งไหลมาที่วัดทุ่งสกุลทอง บุญกุศล ร่วมบุญกฐินเพื่อสมทบ ทุนสร้าง อุโบสถหลังใหม่ที่จะ เริ่มก่อสร้างขึ้นนี่นะครับผม เราจะสร้างโบสถ์วิหารไปให้เสร็จพร้อมๆกันครับ อย่าลืมไปทำบุญกับวัดเรานะครับ ทุ่งยาว วัดทุ่งสกุลทอง ยินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับ หลวงพ่อบอกว่า ญาติสายบุญท่านใดที่เดินทางมาทำบุญร่วมกัน จะได้รับวัตถุมงคลเป็นพุทธคุณธรรมคุณติดไม้ติดมือไปทุกท่านนะครับ โรงทานนั้นมากมาย กินไม่หมดคำว่าอดไม่มีครับ อิ่มบุญอิ่มท้องไปด้วยกันวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ทุกภาคส่วนข้าราชการหน่วยงานต่างๆ ช่วยกันปรับวิสัยทัศน์ ผู้ใหญ่บ้านอบต.หรือผู้นำท้องถิ่นต่างๆ ร่วมมือกันจัดงานนะครับผม ไปนะครับ อย่าลืมไปนะครับ บุญล้นหลาม วัดทุ่งสกุลทอง ทุ่งยาว ด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอเป็นกระบอกเสียงเพื่อประกาศบอกข่าว บอกบุญแด่ญาติสาธุชนทุกท่าน อย่าลืมไปร่วมงานกันนะครับ ที่วัดทุ่งสกุลทองเรา เพื่อเติมเต็มโบสถ์หรือวิหารหลังนี้ให้แล้วเสร็จทันกาลเวลาที่หลวงพ่อกำหนดไว้นั้น ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน แรงศรัทธาจะหลั่งไหลมาวันที่ 19 สถานที่กว้างขวางลานจอดรถใหญ่โตโหฐาน เนื้อที่สะดวกสบายถนนหนทางลาดยางตลอดนะครับพี่ๆเพื่อนๆสถานที่จอดรถเนื้อที่ ประมาณ 7 ถึง 10 ไร่ทีเดียวนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปประมาณแค่นี้นะครับไทยเป็นกระบอกเสียงเพื่อกระจายข่าวบอกญาติสายบุญเราให้รู้ทั่วกัน วันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นี้นะครับ เวลา 11 นาฬิกาประมาณโดยประมาณนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ วัดทุ่งสกุลทอง ยินดีต้อนรับญาติสายบุญทุกท่าน ทั่วสารทิศวันที่ 19 หลั่งไหลมาที่วัดทุ่งสกุลทองเรา ร่วมบุญกันนะครับ ท้ายสุดท้ายขอล่ำลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันที่วัดนะครับ วันที่ 19